พี่หลินคะ คือตอนนี้เนี่ยพี่แต้วอะวางแผนอยากจะซื้อคอนโดสักหนึ่งห้องนะคะ แต่ว่าไม่รู้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะคลุกคลีแต่เรื่องบ้านนะคะ แต่ตอนนี้พี่หลินเป็น expert ของคอนโดเลยนะคะ พี่แต้วก็เลยอยากจะขอความรู้หน่อยค่ะว่าจะต้องซื้อคอนโดเนี่ยจะต้องเลือกอะไรยังไงแบบไหนดีอืม
ที่จริงๆแล้วคอนโดกับบ้านนะคะไม่มีอันไหนที่แบบว่าแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ ก็คือว่ามันจะมีอยู่
อืม
ห้า จุดเนาะที่ที่เราที่เราจะต้องดูนะคะ ก็คืออย่างเช่นข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือ location จะมี work play stay นะคะ ก็คือ work เนี่ยคือใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่ไหมนิคมอุตสาหกรรมหรือยังไงเงี้ยค่ะใกล้กับโรงพยาบาลมหาลัยโรงเรียนนะคะแล้วก็อันที่สอง
ค่ะ อืม อืม
play เนาะใกล้กับ community อะไรบ้าง
อ๋อ play ที่แปลว่าเล่นนี่ใช่ไหมคะใกล้แบบแหล่ง complex ใช่ไหม่ร้านค้าต่างๆอ่า
ใช่ ใช สวนสาธารณะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าตรงไหนไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เดินทางสะดวกไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ร้านอาหารเกี่ยวไหมคะ
เกี่ยวค่ะเกี่ยวแล้วก็
อ่าโอเค
มีแบบตรง stay เนาะก็แหล่งชุมชนอ่า
รอบข้างเยอะไหมนะคะถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีไหมหรือยังไง
ใช่อย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งดีค่ะยิ่งดีเลยแล้วก็อันที่สองเนี่ยก็คือว่าเวลาเราเราซื้อคอนโดหรือว่าเป็นบ้านก็ตามเนี่ยเราควรจะซื้อต่ำกว่าราคาตลาดด้วยอย่างเงี้ยค่ะสำคัญเลยสำคัญ
อ่า โอเค อืม <laughs> เพราะอะไรอะคะ
แล้วก็ เพราะอะไรใช่ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกตอนท้ายว่าว่าเพราะเพราะอะไรเนาะอ่า
อืม อ๋อโอเค ถ้าถ้าบอกตอนท้ายเดี๋ยวขอกด follow ให้ด้วยนะคะ
โอ้ยน่ารักมากค่ะ
<laughs> ค่ะ
ข้อที่สามก็คือว่าเราจะจะต้องดูว่าที่เราที่เราจะซื้อเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีคนอยู่อาศัยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคือใช่
โอ้ แล้วเราจะรู้ได้ไงอะ
ก็คือเราอาจจะไปถามนิติ เพราะว่านิติเขาจะรู้ทั้งหมดเนาะ
ค่ะ
หรือว่ารปภแม่บ้านอย่างเงี้ยก็ก็ได้ แต่ว่านิติชัวร์สุดเงี้ยค่ะก็ถามได้
อืม
แล้วข้อที่สี่ค่ะก็คือว่าดูว่าผลตอบแทนหรือว่าเรียกว่า yield นะคะว่าในการปล่อยเช่าเนี่ยว่าได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ซึ่งเดี๋ยวจะสอนอีกคลิปหนึ่งว่าการการดู yield เงี้ยค่ะ
อีกคลิปหนึ่งนะคะต้องต้องติดตามเลยนะคะตอนนี้
ใช่ใช่ว่า ทำยังไงคำนวณยังไงอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะก็คือก่อนที่เราจะซื้ออะค่ะเราก็ดูแถวๆนั้นเนี่ยว่าภายในสามเดือนเวลาเขาปล่อยเช่าอะค่ะ มันออกเร็วไหมมันออกก่อนสามเดือนหรือเปล่า
หมายถึงว่าเราซื้อไปแล้ว
ยังค่ะยังค่ะ
ยังไม่ซื้อ
ยังไม่ซื้อเราเราไปหาข้อมูลก่อนภายในสามเดือนตรงเนี้ยมันออกเร็วไหมมันออกเกินสามเดือนหรือเปล่าหรือมันออกอ่าไม่ถึงสามเดือนมันก็ออกแล้วเราอยู่เองอ่ะเราจะไปหาข้อมูลตรงนี้ทำไมอนาคตมันเป็นอะไรที่ไม่แน่วันนี้คุณอาจจะอยู่เองแต่ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยคุณอาจจะแบบเบื่อหรือว่าอาจจะต้องย้ายงานไปอยู่ที่อื่นแล้วอาจจะต้องขายคอนโดตรงนี้ไปซึ่งใช่ใช่ค่ะหรือปล่อยเช่าเพราะฉะนั้นน่ะไอตัวห้าข้อตรงนี้ค่ะมันก็เป็นแหล่งสำคัญเหมือนกันที่เราจะต้องจะต้องดูมันเนี่ยค่ะเพราะว่าเวลาคนที่ที่มามาซื้อเนี่ยบางทีเขาจะเป็นนักลงทุนถ้าเกิดสมมติว่าสำหรับคนที่อยู่เองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเราควรจะปิดรอยรั่วไว้ทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าขายหรือปล่อยเช่าต่อ อื ม หมายถึงว่าถ้าถ้าเรารีบอยู่อะค่ะแล้วเราต้องดูสามเดือนไหมคะถ้าเราแบบเออเดือนหน้าเราจะซื้อแล้วอะแล้วเราจะหาข้อมูลจากไหนอะคะ
ใช่ก็คือเราอาจจะหาถามนิติ
อ๋
นิติก็ได้ว่าเออเนี่ยแบบมันมีห้องนั้นปล่อยเช่าอ่ะเออเขาปล่อยเช่าเท่าไหร่หรือว่าเราอาจจะไปรู้จักกับห้องที่ปล่อยเช่าเออพี่ซื้อมาเดือนไหนนะแล้วตอนนี้พี่ปล่อยเช่าไปไปเดือนไหนปล่อยเช่าก่อนสามเดือนแล้วก็สามารถซื้อมันเข้ามาได้มันต้องอุดรอยรั่วเผื่อนักลงทุนมาอย่างเงี้ยเขาจะได้ว่าเฮ้ยแสดงว่าคอนโดเนี้ยมันดีจริงก่อนสามเดือนมันออกไปแล้ว
อ ค่ะ นี่คือทั้งหมดของการซื้อคอนโดแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเราจะซื้ออยู่แต่ว่า ในอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนเราต้องวาง่แผนไว้ก่อนนะคะ
อนาคต ใช
ถ้าเราซื้อต่ำกว่าตลาดได้ในปัจจุบันก็
ด
ดีแปลว่าได้กำไรตั้งแต่ซื้อค่ะ
ี ใช่ติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูกก่อนนะคะแล้วก็ต่อต่อไปมันก็จะถูกถูกถูกอย่างเงี้ยค่ะ
อื ม กด follow ให้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ทั้งสองช่องเลยนะคะ <laughs>